ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยวันนี้มีประเด็นให้ได้ติดตามกันนะครับข่าวลิเวอร์พูลของพวกเราโดยประเด็นแรกก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกับโมซาลาห์อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอนถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ก่อนจบฤดูกาลนี้ส่วนอีกประเด็นนะครับนั่นก็คือผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือโดยชื่อว่าคอนเนอร์ บลัสลีย์น่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งกองกลางมากกว่าตำแหน่งแบ็คขวาและผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนั้นจะทดลองเปลี่ยนตำแหน่งเขาในเร็วๆนี้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือทางด้านของแอนดี้โรเบิร์ตสันได้ออกมาเตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามประมาทเบอร์ลี่โดยเด็ดขาดถ้าหากอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทุกประเด็นที่กล่าวมานะครับติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอนถ้าหากไม่สามารถต่อสัญญาใหม่กับพวกเขาได้ก่อนจบฤดูกาลนี้ตอนนั้น GJ นะฮะเกล็นจอห์นสันอดีตกองหลังซูเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลก็ได้มาแสดงความกังวลล่าสุดนะครับ กับสถานการณ์การตัดสินใจใหม่ของทั้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์ว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้นักเตะทั้งสองคนนี้อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าหากว่าเมื่อถึงณตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาใหม่ให้กับทั้งสองคนนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับและผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นั้น ไม่สามารถทำงานได้ตามที่นักเตะและแฟนบอลคาดหวังเอาไว้เหมือนกับที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเคยทำเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมขอพูดตรงนี้เลยว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะเกิดความโกลาหลภายในสโมสรเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าแชมป์เข้าสู่สโมสรได้ตามที่ต้องการรวมถึงผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ถ้าหากไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่แฟนบอลจำนวนมากต้องการแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรแห่งนี้บ้างแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นที่ไกลตัวแบบนั้นผมขอพูดเรื่องใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงดีกว่านั่นก็คือในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเสียทั้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาใหม่กับทั้งสองคนนี้ได้เป็นผลสำเร็จนั่นก็แปลว่าในตอนนี้ทั้งสองคนเหลือสัญญากับทีมไม่ถึง18เดือนแล้วและหลังจากจบฤดูกาลนี้พวกเขาก็จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งก็จะทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะกำลังถูกบังคับให้ขายนักเตะทั้งสองคนนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกถ้าหากว่าไม่สามารถต่อสัญญาใหม่ได้เป็นผลสำเร็จนั่นเองนะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งเทนต์อเล็กซานเดอร์และโมเมดซาลาห์ได้ไม่ทันก่อนฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงผมก็มองว่าทั้งสองคนนี้น่าจะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในปีหน้าอย่างแน่นอนคุณลองคิดดูสินักเตะระดับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์กลายเป็นผู้เล่นฟรีค่าตัวมีเหรอที่จะไม่มีสโมสรชื่อดังในยุโรปลุมแย่งตัวและผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีการซื้อตัวผู้เล่นครั้งใหญ่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ดังนั้นเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเป็นการเร่งต่อสัญญาณฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นตัวหลักมากกว่าสำหรับผมแล้วผมมองว่าถ้าหากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรเรอัลมาดริดก็จะต้องโฉบเข้ามาหาแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกรายนี้อย่างแน่นอนต่อให้ใครต่อใครบอกว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนคือสเกลเซอร์ขนาดแท้ของสโมสรและจะเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปแต่ผมมองว่าในยุคปัจจุบันนี้เงินทองและชื่อเสียงนั้นน่าจะสำคัญกว่าความจงรักภักดีกับสโมสรและต้องทนอยู่ไปจนเลิกเล่นอย่างแน่นอนเราเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับน่าจะเลือกทางที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการทำงานของเขามากกว่าการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลเพราะนักเตะชื่อดังหลายๆคนในยุคนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการประสบความสำเร็จและได้รับค่าตอบแทนในระดับที่สูงกับสโมสรใหม่นั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองดังนั้นนะครับลิเวอร์พูลจะมีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอยู่ในทีมต่อไปในระยะยาวนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางตัวของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนได้หรือไม่เพราะถ้าหากทำไม่ได้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวอย่างแน่นอนส่วนในกรณีของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นก็น่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ต้องบอกแฟนบอลไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นความคิดของ GJ นะฮะเกลนจอห์นสันซึ่งเป็นอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากใครยังจำกันได้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับหลังจบฤดูกาลเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับแต่เชื่อลึกๆว่าเทนน่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยนะครับผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับเชื่อว่าคอนเนอร์ แบรดลีย์น่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งกองกลางมากกว่าตำแหน่งแบ็คขวาและเขาจะทดลองเปลี่ยนตำแหน่งคอนเนอร์ แบรดลีย์ในเร็วๆนี้ ไมเคิลโอนีลนะครับผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยยอมรับว่าตัวของเขานั้นกำลังคาดหวังกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คอนเนอร์ แบรดลีย์จะทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากที่แบ็คขวาในวัย 20 ปีรายนี้สามารถแจ้งเกิดได้อย่างแข็งแกร่งและสามารถคว้าโอกาสในช่วงที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนได้รับบาดเจ็บด้วยการโชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมออกมาให้ทุกคนได้ตกตะลึงซึ่งนั่นก็ทำให้ทางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนั้นรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นว่าทีมชาติไอร์แลนด์เหนือของพวกเขานั้นมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างคอนเนอร์ บลัสลีย์อยู่ในทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในครั้งนี้โดยไมเคิลโอนีลนะครับกล่าวต่อไปว่าคอนเนอร์ บลัสลีย์เป็น นักเตะสุดยอด เขาอยู่ในสายตาของผมมาตั้งแต่ที่ตัวเขานั้นเพิ่งอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น ผมเห็นเขาในนามทีมชาติไอร์แลนด์เหนือรุ่น U21 ปีและการที่ตัวของเขานั้นย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลที่ตัวของเขานั้นมีอายุเพียงแค่ 16 ปีนั้น ผมยอมรับว่าเขาทำให้ทีมชาติของเรามีความหวัง ว่าอาจจะมีนักเตะชั้นยอดเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ และมันก็เป็นเรื่องจริงตามที่ผมคิดเอาไว้ ซึ่งต้องขอขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปที่ให้โอกาสและปลุกปั้น และทางทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลทุกคนด้วย ที่ช่วยกันปลุกปั้นจนทำให้คอนเนอร์ แบรดลีย์มีวันนี้ได้ ผมเฝ้าดูทุกเกมและทุกนัดที่คอนเนอร์ แบรดลีย์ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ ในฤดูกาลนี้แบบไม่กระพริบตา มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น แต่การยิง1ประตูกับ3แอสซิสต์ในช่วงที่ผ่านมานั้น มันก็ทำให้ผมแทบบ้าคลั่ง เขาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับลิเวอร์พูลได้ดีจริงๆ แต่ในสายตาของผมแล้วคอนเนอร์ แบรดลีย์จะสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้มากกว่านั้น ถ้าหากว่าตัวของเขานั้นได้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางแบบจริงๆจังๆไปเลย พวกคุณเห็นใช่ไหมว่าการครอบครองบอลและการไปกับลูกฟุตบอลของคอนเนอร์ แบรดลีย์เขาทำได้ดีมากๆแค่ไหน และถ้าคุณลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าหากคอนเนอร์ แบรดลีย์ได้รับโอกาสกระชากลากเลื้อยในแดนกลางแล้วก็มันจะยอดเยี่ยมมากแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญณตอนนี้ผมยังไม่รู้หรอกว่าคอนเนอร์ แบรดลีย์จะลงเล่นในตำแหน่งกองกลางได้ดีเหมือนกับที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้หรือไม่ เพราะผมยังไม่เคยทดลองใช้เขาเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้ แต่ผมก็มีความคิดว่าอาจจะให้เขาทดลองลงเล่นในตำแหน่งกองกลางอย่างจริงๆจังๆในเร็วๆนี้ แล้วค่อยมารอดูกันต่อไปว่าคอนเนอร์ แบรดลีย์จะเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมตามที่ผมคิดเอาไว้ได้หรือไม่ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแอนดี้โรเบอร์สันเตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามประมาทเบอร์ลี่โดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากพลาดทำแต้มหล่นอาจจะหมายถึงการหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราครับมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ทีมโซนท้ายตารางในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดนะครับที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ โดยก่อนหน้านี้นะครับหลายฝ่ายก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะยัดเยียดความประชันกับทีมผู้มาเยือนได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก และการได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการการันตีว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ 3 คะแนนสำคัญจากเกมในนัดนี้ได้แบบไม่มีปัญหา และจะสามารถยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้ต่อไปอย่างน้อยอีก 1 สัปดาห์ โดยไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูล .com โดยเขากล่าวว่าผมไม่เคยเชื่อเลยว่าการลงสนามต่อจากนี้ของลิเวอร์พูลไปจนจบฤดูกาลนั้นจะเป็นเกมที่ง่าย และทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คิดในแบบเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันว่า ไม่มีเกมไหนที่ง่ายเลย และได้สั่งการให้นักเตะทุกคนเล่นเต็มที่แบบ 100% ให้เหมือนกับว่ากำลังเล่นเกมในนัดชิงชนะเลิศต่อจากนี้ไปจนจบฤดูกาลในทุกๆเกมผมรู้ดีว่ามันยากแค่ไหนกับการก้าวขึ้นจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นสู่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับเบิร์นลีย์เพราะพวกเขาเคยทำได้มาแล้วในสมัยอยู่กับฮัลล์ซิตี้ณตอนนั้นผมดีใจมากที่สามารถเลื่อนขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้เป็นผลสำเร็จแต่ผมก็ดีใจได้ไม่นานเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมันคือความโหดร้ายเพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นเป็นระดับที่ต่างๆกันอย่างสิ้นเชิงกับลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งแน่นอนว่าทางเบิร์นลีย์ก็น่าจะรู้ซึ้งถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีดังนั้นผมมองว่าพวกเขาจะต้องสู้อย่างถวายหัวในทุกๆนัดที่ลงสนามเพื่อความอยู่รอดของสโมสรของพวกเขาอย่างแน่นอนซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะประมาทไปไม่ได้ไม่อย่างนั้นเราจะได้น้ำตาตกกันอย่างแน่นอนผมอยากจะบอกเพื่อนนักเตะทุกคนว่าเราไม่ควรที่จะประมาทเบิร์นลีย์ด้วยการมองว่าทีมของพวกเขานั้นเป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่าทีมของพวกเราโดยเด็ดขาดตอนนี้เพิ่งจะเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมนั้นก็มีโปรแกรมลงเล่นอย่างหนักดังนั้นช่วงเวลานี้จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชี้ขาดว่าทีมไหนจะได้ไปต่อและทีมไหนจะหลุดวงโคจรในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าต่อจากนี้ไปจนจบฤดูกาลทุกๆเกมจะเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับลิเวอร์พูลดังนั้นเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวตอนนี้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเดิมพันฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผู้จัดการทีมของเราดังนั้นผมอยากเห็นทีมของเราประสบความสำเร็จและได้ฉลองแชมป์กันอย่างเต็มที่เมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยนะครับดีแคนไรท์นะครับนักเตะของไอ้ปืนยาอาร์เซนอลนะครับออกมากล่าวยกย่องว่ามีสตีเวนเจอราร์ดเป็นไอดอลและเขาอยากจะลงเล่นร่วมกับสตีเวนเจอราร์ดดีแคนไรท์กองกลางของไอ้ปืนยาอาร์เซนอลยอมรับว่าคู่หูในฝันของเขาที่อยากจะลงเล่นด้วยมากที่สุดก็คือสตีเวนเจอราร์ดตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลผมจะเลือกสตีวีจีอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นไอดอลของผมแต่เขากับแฟรงค์แลมพาร์ดก็มักจะถูกเปรียบเทียบกันมาโดยตลอดว่าใครเล่นดีที่สุดกว่ากันในตำแหน่งนี้ผมอาจจะพูดได้ว่าแลมพาร์ดเองก็ยอดเยี่ยมเช่นกันผมชื่นชอบเขาในฐานะนักเตะเหมือนกันแต่สำหรับสตีวีจีมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเขาที่มันพิเศษมากกว่าคนอื่นผมชอบในการเป็นผู้นำและชอบสไตล์การเล่นของสตีเวนเจอราร์ดเขาเป็นไอดอลของผมการได้ลงเล่นกับเขาน่าจะเป็นอะไรที่เหนือกว่าความฝันจริงๆเลยล่ะครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่เกิดคนละยุคนะฮะสำหรับสตีเวนเจอราร์ดกับดีแคนไรท์ เราไปต่อกันที่สถานการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังซ้อมเข้มกันเลยนะครับเพื่อที่พบกับเบอร์ลี่เรามาเกาะติดสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับจาก5ข้อการซ้อมมื้อแรกของลิเวอร์พูลก่อนดวลเบอร์ลี่ โดยการซ้อมของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็มีอะไรให้สังเกตนะครับจากการซ้อมล่าสุดมี5ข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือยังไม่เห็นโมเมดซาลาห์ซ้อมกับทีมหนึ่งในความหวังของแฟนบอลนะครับที่หงแดงต้องการได้เห็นก็คือโมเมดซาลาห์ฟิตสมบูรณ์กลับมาไล่ล่าตะข่ายคู่แข่งในช่วงเกมสุดสัปดาห์นี้แต่ดูว่าความหวังของพวกเขายังคงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ บาโมยังเป็นหนึ่งในผู้เล่น7คนชุดใหญ่ที่ไม่ลงสนามซ้อมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยเหตุผลก็คือนักเตะยังอยู่ในโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนตัวที่โรงยิมนะครับ แต่สัญญาณในเชิงบวกก็คือนักเตะเพิ่งโพสต์ผ่านอินสตาแกรมสื่อสังคมออนไลน์แสดงถึงสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี้ยนะฮะ โดย King of Egypt นะครับไม่ได้ช่วยทีมใน 2 แมตช์สำคัญนั่นก็คือเกมที่ถล่มสิงห์กันครามเชลซีและแมตช์แพ้แอปปิยาอาร์เซนอลแต่สำหรับเกมรับมือเบอร์ลี่ในวันเสาร์นี้ที่แอนฟิลด์นะครับก็ยังไม่ชัวร์ว่าสตาร์หมายเลข 11 นั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่างานนี้แฟนบอลหงแดงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ประเด็นที่2นะครับบรัสลีย์โกเมสหายไปไหนสำหรับตอนนี้ต้องยอมรับว่าเดอะเรดเจอวิกฤตผู้เล่นตัวหลักโดนโรคเดี้ยงเล่นงานมากมายล่าสุดเป็นติเอโกอาคันตาร่าก็มาเจ็บซ้ำอีกรอบนี้เจ็บกล้ามเนื้อนะฮะงานนี้ทำเอาเจอร์เก้นคล็อปกุมขมับอีกครั้งอย่างแน่นอนโดยติเอโกกับโดมินิกสบอสไลน์ก็เจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาไม่สามารถลงร่วมซ้อมกับทีมได้ขณะเดียวกันคอนเนอร์บาสลีย์ก็ไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมเนื่องจากยังอยู่ในช่วงในการทำใจจากการสูญเสียคุณพ่อไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่โจโกเมสซึ่งได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับจากการไปเล่นในตำแหน่งแนวรับโดยไปเล่นเป็นฟูลแบ็กซ้ายเล่นได้ดีมากนะครับก็ไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมด้วยโดยจากการหายไปของโจโกเมสนั้นก็ยังมีการเปิดเผยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นอกจากนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโจเอมาติปที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าสเตฟานบาสติกเจ็บน่องและเบนโดสเจ็บหมอนรองเข่าก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอีกนานนะฮะ ประเด็นที่3นะครับดาวรุ่งร่วมซ้อมเพียบบรรดาหงน้อยวัยขบเพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นบ๊อบบี้คลาร์กเจมส์แมคคอนเนลและเคทกอร์ดอนซึ่งพวกเขาก็เคยลงเล่นกับทีมชุดใหญ่มาแล้วนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ดาวรุ่งเพื่อนร่วมรุ่นอย่างลูวิสคูมาร์เจเดนเดนส์คอลัมสแกนลอนเทรเอนโยนีและคอนเนลส์มิลส์เคลียนะฮะนายทวารอนาคตไกลก็ได้รับโอกาสจากบอสใหญ่ลิเวอร์พูลก็คือเจอร์เก้นคล็อปให้ร่วมซ้อมกับแข้งซีเนียร์ด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นโอกาสทองสำหรับพวกเขาที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพวกรุ่นพี่นะฮะและหากใครทำผลงานได้ดีก็มีลุ้นก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักเหมือนกับแบสลีย์จาเรลคอนซ่าหรือเทนอเล็กซานเดอร์โอโนได้นะครับ ประเด็นที่4นะฮะเอนโดกลับมาลุยเต็มสูบแล้วในช่วงที่ลิเวอร์พูลไม่มีวาตารุเอนโดผลงานของทีมอาจไม่ได้ระส่ำอะไรมากนักแต่มันก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปมีตัวเลือกน้อยในแดนกลางและส่งผลให้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ต้องรับภาระหนักอยู่คนเดียวนะฮะปัจจุบันนะครับยอดแข้งจากแดนอาทิตย์ใดกลับมาร่วมทีมเดอะเรดได้แล้วนะครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อแพ้อิหร่านตกรอบ8ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ ก็แต่ว่าเอนโดกลับมาทันเวลาพอดีนะครับเพราะทีมกำลังเจอวิกฤตแผงมิดฟิลด์เนื่องจากโดมินิกสวอสไลน์และเตโกอาคันโตราก็เพิ่งโดนโรคเลี่ยงเล่นงานดังนั้นในแมตช์พบกับเบอร์ลี่แน่นอนเจอร์เก้นคล็อปคงใช้งานดาวเตะเลือดบูชิโด ในทันทีและคงทำให้แดนกลางของทีมมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นเอนโดเล่นกองกลางตัวรับแล้วดันแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปเป็นกองกลางตัวรุกนะฮะอันนี้ต้องติดตามนะครับ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่5นะครับแล้วใครจะแทนโกนาเต้นะครับโดนใบเหลือง2ใบเป็นใบแดงนะครับแมตช์ที่เจอกับอาร์เซนอลก็โดนแบน1นัด ในเกมบุกแพ้อาร์เซนอลเมื่อสุดสัปดาห์ โดยอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะในเกมที่พบกับอาร์เซนอลอีบูก็ทำผลงานได้ดีแต่น่าเสียดายดันมาพลาดโดนไล่ออกไปทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องทำการบ้านอย่างหนัก ว่าจะหาใครมายืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ ณตอนนี้นะครับสถานการณ์นะครับยังไม่แน่นอนเลยเพราะว่าล่าสุดก็ โจโกเมสยังไม่ได้ซ้อมนะครับฉะนั้นเป็นแบบนี้นะฮะ น่าจะได้เป็นทางฝั่งของจอเรลคอนซ่าอาจจะได้จับคู่กับทางด้านของเวอร์กิล ฟานไดค์แล้วถ้าหากโกเมสไม่พร้อมในตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็น่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันที่กลับไปยึดแบ็กซ้ายตัวจริงเหมือนเดิมนะฮะ ฉะนั้นในเกมนัดนี้นะฮะก็เซนเตอร์จะเป็นจอเรลคอนซ่าจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ส่วนแบ็กซ้ายถ้าโจโกเมสไม่พร้อมก็จะเป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สันที่จะกลับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะครับนี่คือสถานการณ์ลิเวอร์พูลนะครับในการซ้อมล่าสุดนะครับมี5ข้อที่ได้ แยกออกมาให้ได้ชมกันเป็นข้อๆไปนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันเสาร์ที่9กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบใหม่ในข่าววันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ